ตอนนี้ก็เอาตอนเช้านี้ก็มาพบกับน้องทรัพย์มงคลอีกแล้วนะคะ
โลลื่นมา
สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ
เป็น
ตอนนี้ก็พบกับน้องทรัพย์มงคลอีกแล้วนะคะ
เฮ้ย เป็น
น้องทรัพย์มงคลไปอาบน้ำนะคะ
เอา เอา เห็นไหม
ตอนนี้ตื่นมาก็กินน้ำแล้วนะคะ คุณตาก็พาน้องมาอาบน้ำแล้วเจ้าคุณตาก็จะเอาน้องไปผูกไว้ที่เดิมนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ
เอา
ตอนเช้าก็มาพบน้องทรัพย์มงคลสุดหล่ออีกแล้วค่ะ
นั่งลง
คุณตาก็จะ
นั่งลง
อาบน้ำให้น้องคุณตาพาน้องมาอาบน้ำแล้วก็จะผูกน้องไว้ที่เดิมนะคะ
นั่งลงเร็ว เออ นั่งลง
คุณตาก็จะไปทำงานนะคะ
นั่งลง นั่งลงเร็ว เดิน
น้ำถูตัวใหญ่เลย วันนี้ก็รออีกแล้วนะคะ
นั่งลง
มาดูน้องทรัพย์มงคลอาบน้ำนะคะ
เป็น ดี มา เป็นถูถูเร็ว
ถูตัวแล้วมงคล ถูตัวแล้วขัดขี้ไคลแล้ววันนี้ได้ขัดขี้ไคล อ้าวขัดเข้าไปแล
ถอย้
ว
ถอยมา
อ้าวถูถูเข้าไป ถูให้สะอาดให้รอนะครับวันนี้
ถูถู
จะหาหญ้ากินแล้วจะกินหญ้าแล้วเห็นหญ้าอยู่ตรงบริเวณนี้สวยงามมากค่ะ น้องทรัพย์มงคลก็ไปดึงหญ้ามากินแล้วนะคะ หญ้าติดอยู่ที่ บ่อน้องอาบน้ำนะคะแท่งน้ำที่น้องอาบนะคะ ดึงกินใหญ่เลย
ถอยถอยมา
มงคลสวัสดีหรือยัง
ถอยอ่ะ
ถอยแล้วคนเก่ง เก่งมากเลย
ถอย ถูเร็ว เอ็นมา
ไปแล้วจะไปแล้ว มงค
เร็ว
ล
โอ้
มงคลมงคลมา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 จะไปไหนเห็นย่าไม่ได้เลยนะมานี่มา
มา
มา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 
มา
มามงคลมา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 
ถือ
มาเร็ว
มา
ถอยเร็วเร็ว
มา
กินหญ้าใหญ่เลยเห็นหญ้าสวยๆอยู่ตรงนี้ ดึงกินใหญ่เลย
โอ้ยมา
มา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 เร็วมาไปที่ร่มเร็วไปที่เก่าของหนูเร็วมา ก็ไปแล้วตามตาไปแล้ว ทรัพย์มงคลก็เดินตามตาไปแล้วนะคะ ตาเร็วมา ไปตามตาแล้วไปที่เก่าของหนูแล้วก็ ไปอยู่ที่ร่มนะคะคุณตาจะไปทำงานนะคะ เดินตามคุณตาไปแล้วนะคะน้องมงคลได้ออกกำลังกายหน่อยนะคะ
มา ไป
ที่เก่าก็ยังแฉะเหมือนเดิมนะคะ ผูกน้องข้างในเลยนะคะคุณตามาผูกน้องข้างในเลยนะคะหวัดดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ ตอนนี้น้องทรัพย์มงคลก็ยังมีคนติดตามอยู่น้อยมากเลยนะคะ วันนี้คุณตาก็จะไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ เอารายได้มาซื้อสับต้นสับปะรดให้น้องนะคะ ตอนนี้ต้นสับปะรดของน้องก็หมดแล้วนะคะ อันนี้จะได้ฟังเสียงหวานของน้องทรัพย์มงคลไหมเนาะ ฟังกินสับปะรดอยู่ ตอนนี้ในป่าก็เสียงนกกระจิบกระจาบร้องเต็มไปหมดเลยนะคะ มงคลสุดหล่อขอเสียงหวานหน่อยค่ะทักทายแม่แม่ก่อนเร็ว ทักทายแม่แม่ FC ก่อนเร็ว สวัสดีครับสวยๆเร็ว เร็วคุณตาจะเอาหญ้ามาให้สวัสดีสวยๆคนหล่อเร็วคนเก่งของคุณตาคุณยายสวัสดีก่อนเร็ว คุณตาตัดอ้อยมาให้แล้วเร็วสวัสดีสวยๆนะ
สวัสดีเด้อ
สวัสดีตอนเช้าก่อนเร็ว
สวัสดี
สวัสดีแม่แม่ก่อนเร็วสวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านก่อนเร็ว
สวัสดี
สวัสดีครับก่อนเร็วสวยๆสวยๆนะครับ เสียงด้วยครับ ขอเสียงด้วยครับ เสียงหวานๆก่อนครับ คุณตาเอาอ้อยมาให้แล้วหวัดดีคุณตาก่อนเร็วคนเก่งเร็ว
สวยๆ สวัสดีเร็ว
หวัดดีสวยๆอ่ะเอาอีกครั้งหนึ่งสวยๆเสียงด้วยเสียงด้วยครับ
สวยเร็ว
เสียงเสียงเสียงครับครับโอ
เสียง้อีก
เสียงอีกนะครับครับแม่แม่หวัดดีครับพบผมตอนเช้าอีกแล้วนะครับสุดหล่อเสียงหวานนะครับ
สวย เออสวยกว่านี้อีก เออ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ กับผมด้วยนะครับน้องทรัพย์มงคลนะคะสุดหล่อนะคะ ตอนนี้ก็เอาน้องมาผูกไว้ข้างในแล้วนะคะคุณตาก็จะไปทำงานนะคะ อันนี้คุณตาก็ไปทำงานเหมือนเดิมนะคะให้คุณยายเป็นคนดู น้องทรัพย์มงคลนะคะคุณตาก็ไปตัดหญ้ามาให้น้องทรัพย์มงคลแล้วนะคะไว้ให้ยายนะคะ อันนี้น้องทรัพย์มงคลโอ้กัดอ้อยดังกรบเลย แต่ที่ของน้องก็แฉะอยู่หน่อยนะคะตอนนี้แฉะอยู่หน่อยนะคะเพราะฝนตกทุกวันค่ะ อ้าวเรามาดูน้องทรัพย์มงคลกินหญ้าดีกว่าเนาะ ได้กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยได้กินต้นอ้อยนี่นาตาตัดอ้อยให้น้องทรัพย์มงคลกินนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็อยู่ที่เก่าเหมือนเดิมนะคะตรงเขาชีจันนะคะ น้องก็ยังอยู่ที่เก่าเหมือนเดิม น้องยังไม่ได้ไปไหนนะคะ เจ้านายใจดีเขาให้น้องพักอยู่ที่นี่ก่อนค่ะ จะไปบ้านก็ไม่มีหญ้าไม่มีอาหารจะให้น้องอยู่ที่นี่พอมีหญ้ามีอะไรไปตัด หญ้า น้องได้กินอิ่มถ้าน้องกลับบ้านน้องก็ไม่ได้กินอิ่มนะคะไม่มีหญ้าจะให้น้องค่ะ ช้างที่ตกงานก็กลับบ้านเยอะนะคะ เจ้านายใจดีให้เราพักอาศัยอยู่เราก็ต้องอยู่ต่อไปก่อนนะคะ ขอให้วิกฤตโลกนี้หายไปจากนี้เร็วๆนะคะให้รักษาสุขภาพทุกๆท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เช้านี้ก็แดดร้อนเหมือนเดิมพอตกช่วงบ่ายก็ฝนก็ ตกมาอีกทุกวันเลยนะคะ ที่ของน้องก็แฉะไปหน่อยนะคะ ตอนนี้แฉะไปหน่อยนะคะ ถ้าแดดออกก็จะแห้งค่ะ ถ้าฝนตกอีกก็คงจะแฉะอีกนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลเช้านี้ พบกับน้องแค่นี้นะคะ ช่วงบ่ายพบกับน้องใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ